เรียบร้อย หมวกกันน็อกไม่สวมใส่แผ่นป้ายทะเบียนไม่ติดครับ จุดจับเสร็จเข้าป้อมครับตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เต็มคาราเบลเลยนะครับ จราจรสน.หลักสองครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 30 ตุลา 2568 เวลา 15:19 น.ครับ ไม่สวมหมวกเรียบร้อยนะครับนะ ตู้ยามสน.หลักสองครับแยกเดอะมอลล์บางแค จับเสร็จเข้าป้อมนะครับจุดนี้ ดูครับว่าจะเข้าไหมวันนี้นะครับชมด้วยความสุภาพนะครับ จะไปด่าเจ้าที่ตำรวจ จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ด้านขาเข้า ครับดูครับ เรียบร้อย จับเสร็จเข้าป้อมครับ เหมือนเดิม จุดนี้แยกนี้ครับจุดเบ็ดเสร็จนะครับ ใครไม่พร้อมอย่าหามานะครับในแยกนี้ ป้อมประนอมขอบอกนะครับขอบอก นี่ครับ มุมนี้จะมาจากทางถนนกาญจนานะครับทางคู่ขนานถนนกาญจนา ตรงนี้จะเป็นสถานี MRT หลักสองครับถนนเพชรเกษม อย่าลืมครับใส่ใจเรื่องกฎจราจร ถ้ามาในแยกนี้จุดนี้นะครับ นี่ครับ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับทั้งสองคันเนี่ยเรียบร้อยนะบอกให้นะครับนะ และหมวกกันน็อกก็ไม่สวมใส่นี่ก็โอ้โหโดนเข้าไปอีกนะครับอีกข้อหาหนึ่ง อย่าลืมครับสวมหมวกกันน็อก ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาในแยกนี้จุดนี้ครับ